สวัสดีครับผม อ้าว เช้านี้กะพาคนงานมามัดลำมันล่ะพี่น้อง เนี่ย คนงานมัดลำมันแล้วพี่น้องเอ้ย คนกินแล้ว ผมคน เจ้าคนก่อนได้นะ ผมบ่ได้คนเด้ ผมเทใส่ไว้ให้ซื่อ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย ลำมันน่ะงามงาม ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้อครับเด้อ เจ้าของเพิ่น เจ้าของมัน 100 ไร่เพิ่นบอกว่าขายไร่ละ 2,000 บาท เนี่ยพี่น้อง ไร่ละ 2,000 บาทแล้ว ฟ้าวมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ใครอยากได้มาเอาฟรีตอนนี้
เออ ตอนนี้ป่านี่ไร่ละ 2,000 บาท แต่ว่าป่าพุ้นเพิ่นสิขายอยู่ ถ้าเป็นเดือนหน้า เดือนปลายเดือนเมษา พฤษภา เพิ่นสิขายไร่ละ 3,500 ถึงไร่ละ 4,000 เด้อครับนะ พวกป่าพุ้นมัน 30 กว่าไร่ พวก แต่ว่าป่านี่เพิ่นสิขายไร่ละ 2,000 บาทเนี่ยพี่น้อง เอามาเบิ่งดูว่ามันต้นมันน่ะไร่ละ 2,000 บาท มันสิต้นใหญ่ส่ำใดพี่น้อง มันสิสูงส่ำใด งามส่ำใดก็เบิ่งเอาเนี่ยพี่น้องเนี่ย เบิ่งเอา นี่ละ โอ้ ท่วมหัวคักอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ ไร่ละ 2,000 บาท สวยงาม ลำมันนี่บ่ต้องห่วงครับ ได้เยอะ ลำมันน่ะ ได้เยอะพี่น้อง ลำมันน่ะได้เยอะ เออ คือว่าไร่หนึ่งเนี่ยเต็มรถปิกอัพเนี่ยพี่น้อง ไร่หนึ่งอ่ะ เต็มรถปิกอัพเลย เออ พุ้นน่ะ แปนอยู่พี่น้อง ที่อ่ะ แปนเอิดเติด เบิ่ง ดินแตกเขิบ พายุพญาพี่น้องเอ้ย เบิ่งดินแตกเขิบกว่า มันพันธุ์เกล็ดมังกรเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยผู้ใดสนใจอ่ะ นี่ละ ผู้ใดสนใจอ่ะ มาเอาเลยครับเนี่ย ไร่ละ 2,000 บาท ไร่หนึ่งก็ที่ปลูกได้ประมาณ 8 ไร่ขึ้นไปพี่น้องเนี่ย ประมาณ 8 ไร่ขึ้นไป ไร่หนึ่งอ่ะพี่น้องเนี่ย ลำอ่ะ ลำก็บ่ค่อยอยากอ้วนพี่น้อง ลำก็นี่ละ เบิ่งเอา นี่ละ ถ่ายให้เบิ่ง ผู้ใดสนใจก็มาได้อครับเด้อ ไร่ละ 2,000 บาท มาครับ เพิ่นลดราคาให้แล้ว ไร่ละ 2,000 บาท ไร่ละ 2,000 บาทนี่ซ้ำขอได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลำมันเยอะ ผัวเบิ่งแน่มันที ผัวเบิ่งแน่ มีแต่ลำมันอ้อยต้อย เหง้าละสองต้น สามต้น สี่ต้น พี่น้องเอ้ย ลำมันน่ะ เออ ผู้ใดสนใจอ่ะ ก็มาเด้อ เออ ไป พุ้นน่ะ แตกเขิบดีขนาดพี่น้อง ผู้ใดสนใจอ่ะ สาวงามจากเมืองพิจิตร อันนี้ก็หัวดีดีหัวได้เบิดมือเบิดคำพี่น้องเอ้ย มันมีหัวบ่ยายฝนหัวด้วย นั่นบ่หัวจ้อยนะก็หมายความนะเบิ่งเอานะตัดต่ำๆเนี่ยจะตัดสูงหลายเนี่ยตัดจนว่ามันจำเลยเนี่ยหนูถ้าอันใดโกนก็ ไล่มันออกไปเนี่ย ตัดมันมักโกนได้ละมันน่ะ
บอกหมู่น่ะจะสิไปเว้าใส่ในอัน นั่น
นี่ละพี่น้อง
บอกหมู่น่ะอย่าไปเว้าใส่ในอันนั่นเพิ่นสิว่าโอ้ยมันอันปวกขึ้นกับโฆษณาขาย
เอาก็ปวกขึ้นทุกต้นอยู่แล้วพี่น้องมันผู้ใดสิบ่มีปวกขึ้นบอกแน่ ผู้ใดพี่น้องเอ้ยตัดเมื่อวานเนี่ยตัดจนยาวจนว่าผู้ใดสุดหนทางเส้นพุ่นพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ หน้านั้นก็ยังบ่ตลอดอยู่พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละครับพี่น้องผู้ใดสนใจ ทักมานะครับเด้อ เบอร์โทรก็061 052 7842 จังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอนากลางตำบลดงสวรรค์บ้านสันติสุขนะครับพี่น้องทักมา สวัสดีครับผม